กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะของรายการผู้หญิงอยากสวยค่ะในช่วง
เมาท์มอยซุปตาค่ะโอ้ยเบรกนี้เราจะมาอัปเดตข่าวดารามาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทราบกันแบบเต็มๆกันเลยทีเดียว
เมามอยซุปตาค่ะ ใช่แล้วนะคะมีเรื่องอะไรมาเมาส์มอยนี่จะขุดล้วงลึก
ใช่แล้วค่ะ
เอามาให้แกะเกากันแน่นอน
โอ้ยโดยเฉพาะเรื่องรักๆเลิกๆนี่ถนัดมากอยากรู้
ชอบมากเรื่องใต้เตียง
ชอบมาก ถูกต้องเอ
บนเตียงรู้หมดนะคะอ่ะ
อ ไม่ค่อยชอบให้เขามีความสุขกันสักเท่าไหร่ อยากเห็นเขาเลิกกัน
อยาก
ใช่ไหม <laughs> เอาเหรอเออพูดผิด
อยากเห็นเขาคบกัน แล้วก็จะไปตามดูว่าเลิกกันเมื่อไหร่ยังไงด้วยเอ
เออนั่นนะสิเออ
ออันนี้คือนี่คือหวังไม่ไม่หวังดีนะเนี่ย
ไม่ <laughs> ว่าทำไมเราพูดเหมือนเราเป็นนางร้ายยังไงก็ไม่รู้อะเออนะสำหรับข่าวแรกในวันนี้ไม่ใช่ข่าวรักๆเลิกๆแต่เป็นข่าวในเรื่องของคอนเสิร์ตใหญ่ของพี่เบิร์ดธงชัยนั่นเองเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> อ่ะ ค่ะ อืม เขาเขาบอกว่านี่ก็คือมีแขกรับเชิญหนึ่งคนนะก็คือใหม่ดาวิกาเป็นสาวสาวคนนี้นะคะเหมือนเขาบอกว่าจะมาแทนสาวชมพู่
ค่ะ อืม
เป็นมาต้องมาร้องเพลงต้องมาเต้นเหมือนก่อนหน้านี้ก็จะเป็นชมพู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีข่าวเมาท์มอยมาอีกว่าใหม่ดาวิกาเนี่ยเป็นอ๋อนางเอกตัวเอ็มที่เรื่องเยอะ
อืม ตัวเอ็มก็รู้เลยสิว่าเป็นใครอะ
ใหม่หรือเปล่าจะมีใครหรือเปล่าใหม่
ใหม่แล้วมีใครอีกไหม
ไม้ มิมุมะ
ฮะ มะมูมิ
ไม่มี
<laughs> ไม่มีนะ
เขาก็เลยพุ่งเป้าว่าใช่ใหม่ดาวิกาหรือเปล่าเพราะว่ามีการเรื่องเยอะใส่ทีมงานแยกห้องแต่งตัวเพราะว่าไม่อยากใช้ห้องแต่งตัวรวมกับดาราคนอื่นดังแล้วไงตอนแรกเนี่ยไม่ดังก็อืมอยู่
ค่ะ อืม เออใช่ แต่ตอนนี้นี่แบบว่า
ยังไงก็ได้ค่ะพี่อะไรอย่างงี้อืม
โอ้โฮตอนนี้ต้องบอกว่านางดังมากๆ เรียกได้ว่าเป็นระดับซุปตาร์ของเมืองไทยเลยนะ
ใช่ อืมก็
อืม ตอนนี้ก็เลยมีกระแสข่าวอะไรเยอะแยะออกมากับสาวใหม่ดาวิกา
ก็บอกว่าเรื่องเยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีข่าวมาแว่วมาตั้งนานแล้วว่าเขาเนี่ยเรื่องเยอะ
ใช่
มาอันนี้มาแว่วมาเรื่องเยอะอีกอาจจะเป็นทีมงานเนี่ยนะแหละเมาส์กันแต่ว่าไม่รู้ว่าใช่ใหม่หรือเปล่า
ใช่ แต่อยากจะบอกว่าเคยไปจัวเจอตัวจริงที่งานนะไปนั่งข้างๆกันเลย
เออเป็นยังไงบ้าง อืม
อุ๊ย นางน่ารักเป็นกันเอง
น่ารักนะ
ไม่ได้เรื่องเยอะแบบที่มีกระแสข่าวออกมาเลยนะ
เออ หรือตัวเอ็มนี่จะเป็นใครแต่ทำไมเขาถึงเป็นพุ่งเป้าไปที่ใหม่
ตัวเอ็มจะเป็นใคร ที่มีข่าวออกมาอาจจะมีกระแสแบบพวกขี้อิจฉาหรือเปล่า เอ
อ๋ออันนี้แฟนคลับใหม่หรือเปล่าคะ
อ แฟนคลับ โอ๊ยนางสวย
<laughs>
สวยขึ้นทุกวันทุกวัน แสดงละครก็เก่งขึ้นด้วยเออ
เออ อ่ะจะเป็นยังไงนะคะไปฟังสาวใหม่เขาให้สัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ทราบเรื่องเพราะว่าก็ก็ได้ได้ดูในในข่าวที่ออกไปค่ะ ก็งงๆค่ะ เพราะว่าทั้งพี่ทั้งสองคนก็สนิทกัน คือเรื่องจริงเรื่องจริงมันไม่มีอะไรเลยอะค่ะ มันมันเหมือน คือเขารู้จักกันมาก่อนเจอหนูอีกอะ <laughs> เขาก็เป็นเพื่อนกันนะคะ จุดเริ่มต้นคือเขาก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็มันไม่ได้มีอะไรกันแบบที่ทำให้เคืองหรืออะไรอย่างเงี้ย แย่งห้องแต่งตัวเหรอคะ เออปกติเขาเตรียมไว้ให้อะค่ะ ก็ไม่ไม่ได้ไปแย่ง ไม่จำเป็นต้องแย่ง เพราะว่าเวลามีงานอีเวนต์เขาก็จัดห้องแต่งตัวไว้ให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมายว่าทางทีมงานมากกว่าที่จะเป็นคนเลือกให้เราอะค่ะ บางทีก็จะเลือกห้องเดี่ยวให้ บางทีก็เป็นห้องรวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีถ้ามีรุ่นพี่หน่อยก็จะเป็นห้องรวมเพื่อไม่ให้ดูแบบว่าเราแบ่งแยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นห้องรวม แต่ถ้าเขาเลือกให้เป็นห้องเดี่ยว ก็แล้วแต่ตามตามคนที่จัดอีเวนต์เขาเป็นคนจ้างอะค่ะ ไม่กล้าดีกว่าค่ะ ไม่กล้าทำอะไรแบบนี้กลัวว่า เพราะว่าทำอะไรแบบนี้แล้ว มันไม่ใช่อยู่แค่เรื่องเงียบนะคะ แล้วมันก็จะไปหลายบริษัทเดี๋ยวจะไม่มีงานทำ ก็ไม่ไม่กล้าทำอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนค่ะ
อ่ะมาอีกหนึ่งข่าว
อีกหนึ่งข่าว
เอองานแถลงข่าวคอนเสิร์ตนะคะ
งานอะไรคะ
Voice of Love Music Festival ค่ะ ก็พูดถึงข่าวของหนุ่มหนึ่งอีทีซี
หนึ่ง อีทีซี
คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เขาอยู่เขาย้ายค่ายแล้วย้ายมาอยู่ค่าย
ค่ะ
I am
เป็นยังไงบ้าง
อืมเขาบอกว่าหนุ่มหนึ่ง อี ที ซี นะคะออกการแฮปปี้ค่ะ เพราะว่ามีการปล่อยซิงเกิลจะบอกว่าจริงๆแล้วเขาจะอยู่ค่ายไหนถ้าเสียงเขาคุณภาพดียังไงแบบแฟนคลับก็ติดตาม
ค่ะ ใช่แล้วเออ
อืม
ไม่ว่าจะไปอยู่ค่ายไหนนะ ถ้าเราเสียงดีนะ มีคุณภาพ งานมีคุณภาพ อย่างเงี้ย แฟนคลับก็ต้องตามไปชมผลงานกันอยู่ดีนั่นเองค่ะ
ใช่ก็เขาบอกว่ากระแสตอบรับดีค่ะกับเพลงที่เพิ่งปล่อยซิงเกิลออกมานะคะแถมตอนนี้นะคะมีงานเพลงแล้วก็มีการทัวร์คอนเสิร์ตอีกเยอะด้วย
ค่ะ
และรวมถึงนะคะสาวนอกวงการที่คบอยู่
อุ๊ย มีแฟนแล้วเหรอ?
ทำไมล่ะ
อืม
ตอนนี้เขาไม่ได้มีแฟนอย่างเดียวเขาคุยเรื่องแต่งงานเราด้วย
อุ๊ย ตายแล้ว
นั่นน่ะสิ
อุ๊ยเขาเห็นคนมีความสุขไม่ได้อีกแล้วอะ <chuckles> อ้าวเหรอ
ตอน ฟังก่อนแต่เขาบอกว่ารอความพร้อมอีกสักสองปีเพราะว่างานแต่งเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็แต่งกันไปหมดแล้ว
ค่ะ นั่นไง
ตัวเองเนี่ยยังไม่พร้อมเพราะว่าตัวเองแต่ตัวเองเนี่ยคบมาหกปีเกือบจะเข้าปีที่เจ็ดแล้วนะไม่กลัวด้วยอาถรรพ์รักเจ็ดปี
โอ้โฮนานมาก ๆ คบกันมา
อืม
เจ็ด ปีแล้ว ตอนนี้วาง แพลน ว่าอีกสัก สอง ปีเนี่ยจะแต่งงานใช่ไหม?
อีกสองปีแต่งงานใช่ไหมตอนนี้เข้าสู่ปีที่เจ็ดเขาบอกว่าจะมีอาถรรพ์เลขเจ็ด
ใช่
แต่เขาบอกเขาไม่กลัว
ส่วนใหญ่นะพอคบ เจ็ด ปีนะ คนเป็นแฟนกันเลิกกันเสียส่วนใหญ่เลยนะ
งั้นตอนตอนเข้าปีที่เจ็ดเราเลิกกันก่อนแล้วไปคบกันปีที่แปดดีไหม
จริง เหรอ คบกันใหม่ใช่ไหม ปีที่ แปด ใช่ไหม?
เออไม่เราก็เลิกกันแล้วก็คบใหม่ก็เป็นเริ่มปีหนึ่งใหม่เออ
เอ อ เออมีนะการแก้อาถรรพ์คู่รักบางคู่เนี่ย ดาราเนี่ยถ้ามีแบบในเรื่องของการแบบ อุ๊ย ทะเลาะกันบ่อย
อืม
ๆ นะ เขาไปจดทะเบียนหย่ากันนะเป็นการแก้เคล็ดไง
จริงเหรออ๋อนี่ไงอย่างพี่ป๋อกับพี่เอ๋
เหมือนคู่ของพี่ป๋อกับพี่เอ๋ เออนะ
เขาบอกทะเลาะกันบ่อยไงช่วงนั้น
ทะเลาะกันบ่อย ช่วงนั้นอาจจะทะเลาะกันแบบเรื่องลูก เรื่องอะไรหลาย ๆ อย่าง เรื่องธุรกิจก็เลยแบบ
ใช
เอ่อ ไปจดทะเบียนหย่าแก้เคล็ดตอนนี้ก็แบบว่า
อืม
อุ๊ย ท้องน้องคนที่ สองแล้วอะอุ๊ย
เออ อาจจะเป็นเคล็ดที่ดีนะ
เป็นเคล็ดที่ดีนะ
อ่ะแต่ว่าหนุ่มหนึ่งเขาบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นอยู่ที่ความเข้าใจทั้งสองคนนะคะ
ค่ะ
ภาพบรรยากาศรวมถึงสัมภาษณ์จะเป็นไงเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
อืม สำหรับก็จริงๆ I am ครับ คือพี่ที่บริหารงานอยู่คือพี่สองพี่สองซึ่งเคยอยู่ Wave Entertainment ที่ช่อง สาม นะครับ ตอนนั้นที่เราอยู่ Wave Entertainment กับพี่สองพอพี่สองย้ายมาอยู่ True ด้วยความที่สนิทกันแล้วก็ทำงานด้วยกันเข้าขามันอยู่แล้วครับ ดังนั้นก็เลยย้ายตามกันมา ดังนั้นก็ภายใต้การทำงาน ของชื่อ I am นี่แหละ แต่ว่าเราทีมงานเดิมครับ ดังนั้นก็การทำงานของ อี ที ซี ก็ happy ที่จะร่วมงานกับทีมงานนี้อยู่แล้ว ก็ดีใจครับที่คนชื่นชอบเพลงที่เราปล่อยไป ก็เป็นเพลงใหม่ล่าสุดก็ชื่อเพลง Cry Like a Baby ก็เป็นหนึ่งเพลงที่เป็นสีสันใหม่ๆที่ให้ แฟนคลับได้เห็นอีกอีกมุมหนึ่งของพวกเราด้วยครับผม ก็จริงๆจริงๆผมไม่ได้ทำงานหนักขนาดนั้นนะครับ ก็ทำงานก็เจอแฟนตลอด เจอทุกวันแหละเราแบ่งเวลาผมแบ่งเวลาครับพยายามจะแบ่งเวลาให้เจอกันตลอดดังนั้นก็ <laughs> แล้วรู้สึกว่าเรื่องเรื่องเวลาไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับผมจริง ๆ ก็ไม่ได้ดูแลเขาดูแลผมเยอะมากกว่า ผมดูแลเขาอีก <laughs> ตอนนี้คบกันมาห้าจะหกปีแล้วครับ เยอะแล้ว ปีหน้าจะใกล้เลขเจ็ดแล้วครับ อืมไม่ไม่ยังไม่กลัวครับ ก็คิดว่าอยู่ที่ตัวเรามากกว่า <laughs> ใช่ ก็ยังไม่ได้คุยรายละเอียดกันเลยฮะ ก็คบกันมานานแล้ว แล้วก็รู้สึก รู้สึกว่ารู้สึกกับตัวเองแล้วว่าใกล้เวลาแล้วล่ะ อืม มันมันใกล้แล้วครับ มันเพราะว่าเพื่อนไปหมดแล้ว เพื่อนไปลูกสองแล้ว เพื่อนแต่งงานกันหมดแล้ว ตอนนี้เหลือผมกับพี่โซ่สองคนครับ ที่ที่รู้สึกว่าเฮ้ยลูกเขาก็โตเล่นกันแล้ว ลูกเขาจะแบบลูกก็จะเป็นนายอยู่แล้วนะ <laughs> ก็ผมผมบอกไว้หลายที่หลายหลายบอกไปประมาณสามปีที่แล้วว่าไม่เกิน สองสาม ปีนะครับ ก็ยังเป็นคำตอบเดิมอยู่ไม่เกิน สองสาม ปีเนี่ยครับจริงๆถ้าติดติดตัวผมเองผมอยากให้ให้รู้สึกว่าตัวเองพร้อมกว่านี้นิดนึง อืม
ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะกับหนุ่มหนึ่งแล้วก็สาวนอกวงการด้วยถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่แต่งงานกัน
ค่ะ
แต่ว่าเราก็เอาใจช่วยแล้วก็เชียร์เขา ไม่ต้องรอถึงสองปีหรอกปีหน้าก็แต่งได้แล้ว
ค่ะ เออแต่งเร็วกว่านั้นก็ได้ อุ๊ย ไม่ต้อง strict เป๊ะๆสองปีหรอก ถ้าพร้อมกว่านั้นก็แต่งเร็วกว่านั้นก็ได้
อืม เดี๋ยวนี้นะคะ งานแต่งไม่ต้องจัดเวอร์วังอลังการมาก
โอ้ยเก็บเงินไว้เลี้ยงลูกดีกว่าเนาะเออแต่ว่าสำหรับเบรกที่สองนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านี้มีสาระดีๆจากโรงพยาบาลกรุงเทพในเรื่องของคุณแม่ที่คลอดก่อนกำหนดมาฝากกันตอนนี้พักสักครู่ค่ะ